โอเคมามาใครจะมาทำกับอาจารย์ เราต้องใส่ปากถุงมันจะเลอะ แล้วเวลาชั่งน้ำหนักมันจะได้ไม่ได้ อ่ะอันอันนี้น้ำตาลไอซิ่งขอตาชั่งอาจารย์ยิ้มหน่อยสิเพราะว่าเราอาจารย์ต้องเช็ค
บัวหิมะ
บัวหิมะจ้ากำลังเช็คอุปกรณ์บัวหิมะนะคะ
ห้าสิบอ่ะที่รักอ่ะหนูใส่อันนี้ไป
อันนี้แป้งอะไรจ้า
แป้งโก
แป้งโกก่อนค่ะ
แล้วก็ใส่อันนี้ไป
ตามด้วยแป้งอะไรคะอาจารย์ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ
โอเค แล้วก็เนยขาวหนูนวด
แล้วก็ตามด้วยเนยขาวค่ะ
อ่ะมาอีกคนนึงมานี่เลย
กระนวดค่ะ ขออีกมือค่ะ
สองสองกะละมังก็คือเท่ากัน
สองครับเอาลูกสาวมานี่เลยลูก อันนี้น้ำตาลไอซิ่งนี่ครบไหมช้อนให้กัน
เนยขาว
ใช่ไหมคุณท่านดูสิร้อยแปดสิบไหม
น้องช่างไว้แล้ว เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์
ครึ่งโลลูกใช่โลอันนี้หกร้อยห้าสิบโอเค
อ่ะมามาทางนี้เลยลูก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้ำตาลไอซิ่งกับแป้ง เอาใส่เลยลูก
ร้อยแปดสิบค่ะ
ทุกอย่างพอชั่งเสร็จแล้วใส่ให้หมด
อ่ะเนยค่ะ
นะพี่หมายยังประกาศดาวออกยัง
เป็นแล้วครับ
ออกไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ปั้นปั้นแป้งบัวหิมะอยู่นะคะ ก็เป็น
นี่ถั่วเหลืองกวน
ถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองกวนก็นวดเลยค่ะ
อาจารย์มีไส้บัวหิมะไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าไส้ไส้บัวหิมะไหน
แล้วก็ชั่งนะจ๊ะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบจ้า
โอเคได้ไหมนั่นแหละ
อันนี้สีเขียวเราทำไปแล้ว แล้วก็จะมาใส่สีนี้
หนูระวังนะลูก
ระวังหอนเด้อค่ะ เด้อเห็ดเป็นกล้วยๆกลางๆไว้เออ นี่ให้อาจารย์เทลงมองนี้ เสียงในฟิล์มมาสีได้บอฮอนอันนี้คือน้ำอะไรคะสี
เออโอเคหนูระวังร้อนมือ
ขายได้
สีค่ะ ใส่น้ำแล้วหนูก็ทำอย่างนี้เออสีได้บอฮอน อ่าโอเค
อันเนี้ยไหนล่ะ ไออ่า ที่เขาจะเอาแตะกอแตะกอ ไอที่ขนมตัวเนี้ย ขนม
โอ้
โกที่เป็นสีเหลืองๆใช่ค่ะ
อ๋อมีมีแต่แป้งขาวอย่างเดียวอาจารย์
ไม่ใช่แตะแตะโกนี่เดี๋ยวเวลานวดถั่วเขียวอ่าใช่โกอ่อน
จาน จานลงมาอีกระวังมือจ้า
ระวังมือนะโอ้เอาไหมเอาไหมก่อนเลยค่ะ
อ่าไม่หยอดเลย
เอาแป้งเขานี่เลย
แป้งไม่ได้ละอ่านวดไป
โอเค
กลิ่นมะลิหนึ่งฝา เสร็จแล้วแค่นี้แหละ แค่นี้อ่ะ เสร็จแล้วบัวหิมะ
มานวดนะอันนี้เข้าแล้วแต่ว่าอาจารย์อยากให้มันเนียนขึ้นอีกนะคะก็เลยมานวดเพิ่ม
เพราะตุ๊กเขายังไม่ได้ไอ้นี่
กับแป้งนะคะ เราก็เติมน้ำเหยาะแล้วก็นวดอีกทีนะคะ วิธีแก้แก้นะคะ
อ่ามาได้ยังเอาตัวนี้นะเป็นบุ๋มอย่าเอาตัวนี้นะที่รัก ต้องดูด้วยนะที่รัก
มันจะนูนเข้า มันต้องนูนออก
อ่า
ก็เข้าล็อกกันพอดีเนี่ย
พี่โค้ชชื่อในไลน์ชื่อโค้ชจนีหรือเปล่าคะไปมาทำไมไม่บอก
ห้าสิบกรัมลูก
ห้าสิบกรัม
แบบเนี้ยคือเขาจะเอาออกจากกลุ่มแต่ถ้าพี่ส่งผิดไม่เป็นไร
ถาม
ก็มีอยู่โค้ชจนีเดียว โอเคโอเค
ใส่ได้ไหม
พี่พอดโอเคค่ะพี่ส่งส่งผิดไม่เป็นนะไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าข้อความ ขอถาม
ให้อภัย
อ่าหนูนั่งลงไปหน่อยไหมโอเค
เพื่อนๆตกใจเลยใช่ไหม
เออขอถาดหน่อยโอเคตัดห้าสิบใส่ถาดมาโอเคมันเท่ากันสีโน้นก็ต้องได้เท่าเอามันคืออ่านะเพราะตัวนี้กินได้เลยนะ
เอาแป้งสุกแล้วอาจารย์
ใช่ค่ะแป้งโกคือแป้งสุกแป้งโกถ้าไม่ซื้อจริงคือแป้งข้าวเหนียวคั่ว
อ๋อ
เป็นแป้งเป็นแป้งเป็นแป้ง ต้องเบามือ
กินได้เลย
แล้วก็นี่จับใส่
นี่กับใส่
อันนี้กินได้เลยกินได้เลยสาว
จับเหมือนกุ้ยช่ายเลยจับกุ้ยช่าย
แล้วก็ไปใส่ อ่าแล้วก็ไปใส่ครีม
นะเราไม่ได้มาเราไม่ได้มาแต่เราดูในวิดีโอ
พิมพ์อาจารย์จะบอกนะคะ
อืม
อ่ะก็ใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ยาดา
ครีมดาดา ขายขนมไหว้พระจันทร์
ถูกต้อง
เออเนาะ
จะไม่เต็มไม่เต็มกระบอกเหรอ
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อ มันก็ขายไม่แพงเนาะ แต่ถ้าราคาเยอะก็เต็ม
ขึ้นก็ต้องเพิ่มราคานี้ก็ต้องเพิ่มขึ้น
อืม ว้าว
เอาได้ดอกไม้สวยๆอ่ะ
บัวหิมะเอ้ยเลิศโอ้โหดอกบัว
สวย ไปง่าย
แบบไม้มันข้อเสียงดังชาวบ้าน
พิมพ์เนี้ยอันละสองร้อยนะคะ
เดี๋ยวเขาบ่น
พี่พี่คะขอไม้พี่อ่ะพี่พี่
ฟังนะคะ ต้องอย่างนี้นะลูกถ้าบุ๋มถ้าบุ๋มอย่างนี้นะซื้อเองเลยนะสิบอันก็สิบบุ๋มซื้อเองหมด
ค่ะ
เมื่อวานโดนไปแล้ว
ต้องต้องให้มันนูนออก
โดนอะไร
ต้องแบนนิดนึงใช่ไหม
โดนรังผึ้งไง อ๋อ ไม่ได้ดำดำ อ๋อดำดึกจะดำเกินไม่
ว้าว ดอกกุหลาบกับดอกบัวสวยงาม
โอเค
เดี๋ยวนะคะ ก็มาเหมือนเดิมห้าสิบห้าสิบกรัมเราก็ปั้นบัวหิมะเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ไม่ไอ้นี่เทเทเท
ปั้นพิมพ์ก็ปั้นกันไปนะคะ
เท
อ่า ยิ้มเสน่ห์ก็เตรียมกันไปค่ะ โรงงานเราขายดิบขายดีนะคะ พนักงานน่ารักนะคะ
ไม่ต้องไปทำที่บ้านแล้ว
เจ้าของโรงงานก็น่ารักมากนะคะ
ติดคนด้วย
ครับ
ไอ้ลูกสาวเป็นคนฝันครับ
ฝันว่า
ฝันว่าเขาได้ไปเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลขสิบหกก็เลยซื้อหกหนึ่งหนึ่งหกครับ
โอ้นะครับซื้อที่ไหนครับ
ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ครับ
โอ้ที่เขามาแผงขายใช่ไหมครับเงินจำนวนสิบสองล้านที่ได้จะเอาไปทำอะไรครับ
ครับผม จะเอาไปทำบุญส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ไว้ใช้หนี้อะไร
เนี่ยนี่อะไรครับ
นี่เยอะอยู่ครับเราก็สอนอะไรเยอะอยู่
นี่ประมาณกี่ล้านครับ
ไม่ถึงล้านหรอกครับประมาณสามสี่แสนครับ
ครับเหลือสิบเอ็ดล้านบาท แล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้นอกจากใช้หนี้แล้วจะเอาไปทำอะไรครับ
แบ่งทำบุญครับ แล้วก็แบ่งให้ลูกให้อะไรไปครับ
อืมครับ.